พี่มองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นอ่านหนังสือในแนวเรื่องการใช้คลื่นความถี่การดึงดูดกฎแห่งแรงดึงดูดอะไรถ้าหากว่าใครเพิ่งเริ่มอ่านพี่มองว่าเล่มนี้ค่อนข้าง อธิบายแล้วมีเครื่องมือที่เราสามารถปรับใช้ได้จริง วันนี้นะคะเนื่องจากว่าอยากจะออกไปข้างนอกแต่งานมันไม่เสร็จก็เลยถือโอกาส ขอนั่งมาด้วยแล้วก็ขออนุญาตถ่ายคลิปไปด้วยนะคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวหนังสือ Good Vibes Good Life เหมือนตอนนี้ที่มี Good Vibe มากในการที่ออกไปข้างนอก
เกลียดอะ
เดี๋ยวเจอแดดนิดนึงนะคะเดี๋ยวกล้องมันจะแบบสะท้อนวีวี ล่าสุดนี่คือคิดดูพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะสามารถทำงานที่ไหนก็ได้โดยการอัปเกรดอุปกรณ์จริงๆเป็นยูทูบเบอร์ใส่อุปกรณ์ไม่เน้นทำคอนเทนต์เน้นซื้ออุปกรณ์อย่างเดียวนะคะมาเข้ามาสู่หนังสือดีกว่าก็คือพี่อ่านหนังสือเรื่องไอ้ Good Vibes Good Life หรือว่าใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดความสุขใช้กฎแห่งแรงสั่นสะเทือนดึงดูดพลังงานบวกรอบตัวเพื่อบรรลุความสุขและเป้าหมายอันยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดฝันเขียนโดยคุณแว็กคิงแล้วก็แปลโดยคุณกฤษรารัตนาพิรัตน์คุโด สำนักพิมพ์ How to อมรินทร์นะคะราคา245 บาทปกสีทองเดิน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  ภาพรวมของหนังสือเล่มนี้นะคะพี่มองว่าสำหรับใครที่อ่านพวกกฎแห่งแรงดึงดูดเอ่ย Manifest เอ่ยพี่มองว่าเล่มเนี้ยมันเป็นสายที่มันเป็นต่อยอดมาจากไอ้เล่มพวกนั้นก็คือพี่มองว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเป็น key concept หลักมาเราจะคิดยังไงแล้วเราจะทำยังไงให้คิดแบบไหนให้มันไปถึงเป้าหมายอะไรเงี้ยใช่ Manifest ก็คือการระบุออกมาให้ชัดเจนแล้วเนาะแล้วอย่างสุดท้ายพี่มองว่าไอ้ Good Vibe เนี่ยเขาก็จะมาอธิบายในส่วนที่บอกว่าแล้วไอ้กฎแห่งแรงดึงดูดมันคืออะไรคุณนักเขียนเขาไปค้นหาค้นคว้ามาเขาบอกว่าในยุคเก่าๆเนี่ยไอ้กฎของแรงดึงดูดมันจะมีคำหนึ่งคือว่าVibe ก็คือเป็นกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนหลังๆมันอาจจะถูกกร่อนไปหรือว่ามันถูกลบเลือนไปแต่คุณนักเขียนเขาก็เลยหยิบไอ้หลักนั้นมาเพื่ออธิบายเข้ามาอยู่ในเล่มนี้นั่นเองนะจ๊ะภาพรวมมันจะประมาณนี้ว่าเราจะใช้กฎแห่งแรงดึงดูดด้วยกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนยังไงดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามานะจ๊ะอันนี้ก็คือภาพรวมของหนังสือเลยในหนังสือนะคะพี่มองว่ามันถูกแบ่งออกมาเป็น3 part หลักๆที่พี่คิดเองนะก็คือ part ที่1เขาแนะนำให้เรารู้จักว่ากฎแห่งแรงสั่นสะเทือนคืออะไรแล้วเราจะใช้มันดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาหาเราได้ยังไงนะคะใน part ที่2เนี่ยเขาจะพูดถึงวิธีการรักตัวเองเอ้ยคุณปะใน Manifest ก็มีใช่ป่ะว่าเอ้ยเราจะต้องบ่มเพาะวิธีการรักตัวเองไอ้เล่มนี้มันจะอธิบายละเอียดกว่าในเล่มนั้นว่ามันมีอะไรบ้างสมมติว่าอย่างพี่เงี้ยอาจจะไม่เคยได้รักตัวเองมากพอก็จะนึกไม่ออกว่าเฮ้ยรักตัวเองมันยังไงบ้างวะนอกจากเปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจในเล่มนี้เขายังอธิบายว่ามันจะต้องล้อมรอบไปด้วยอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือเล่มนี้เขาอธิบายไว้ค่อนข้างดีเลยนะใน part ที่3นะคะเขาก็จะสอนให้เราเรียนรู้บทเรียนต่างๆผ่านความเจ็บปวดที่เราได้พบเจออะไรประมาณนี้นะคะก็เป็น3 part หลักๆที่พี่มองว่าหนังสือเขาต้องการจะสื่อนะโอเคไหมโอเคงั้นเราเข้ามาสู่ part ที่1ดีกว่า part ที่1นะคะพี่มองว่า เขาแนะนำเรื่องกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนคืออะไรตัวคุณนักเขียนเขาก็ไปหาข้อมูลมาว่าโอ้มันมีถูกกล่าวถึงตั้งแต่เมื่อไหร่มันเป็นยังไงแล้วมันเป็นยังไงเงี้ยถ้าหากว่าใครสนใจกลับไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือนะคะแต่พี่ขอสรุปย่อแบบตามใจความหลักของพี่เลยก็คือถ้าหากว่าเรามีคลื่นความถี่ที่ดีหรือว่าเรามีความรู้สึกที่ดีมันจะก่อให้เกิดแรงบันดาลใจซึ่งแรงบันดาลใจอย่างที่หลายๆคนรู้จักกันมันจะทำให้เราทำอะไรบางอย่างอย่างพี่ว่าจะทำงานได้ก็ต้องมีแรงบันดาลใจอย่างวันนี้เห็นปะได้ออกมาข้างนอกมีแรงบันดาลใจมากก็จะหยิบทุกอย่างไม่ว่ามันจะยุ่งยากมากในการ set up การออกมาข้างนอกมันยุ่งยากมากแต่ก็คือมีแรงบันดาลใจไงพอมีแรงบันดาลใจก็ทำงานได้ในที่สุดซึ่งพี่ก็เลยมองว่าพอเรามีแรงบันดาลใจมันก็จะพาให้เราได้ลงมือทำพฤติกรรมบางอย่างในเชิงบวกเพื่อพาตัวเราไปอย่างในเป้าหมายที่เราต้องการ ทั้งหมด key มันคือเท่านี้เลยอารมณ์ดีทำงานได้ดีแล้วก็จะพบชีวิตที่ดีแค่นั้นเอง นะกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนพี่มองว่ามันทำงานตามนี้แต่ถ้าหากว่าต้องการคำอธิบายที่แบบว่าแล้วมันยังไงทำไมมันต้องเป็นแรงสั่นสะเทือนออกว่าพูดถึงตั้งแต่เรื่องอะตอมเรื่องการดึงดูดการคลื่นความถี่จูนกันอย่างที่บอกไปอ่านในหนังสือนะจ๊ะอ่ะ part ที่1จบไปแล้วนะอ่ะเคลียร์ไหมดังนั้นแล้วเราจะทำยังไงล่ะให้เราอะอยู่ในเชิงบวกตลอดหรือว่าเราอยู่ในคลื่นความถี่ที่สุดมาเข้าสู่ part ที่2นะคะ part ที่2เนี่ยเขาสอนให้เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองซึ่งมันมีหลายข้อมากแต่พี่ขอยกมาประมาณ3ข้อแล้วกันที่พี่รู้สึกว่าเออว่ะน่าสนใจก็คือ1เลยเขาบอกว่าให้เรายอมรับตัวเองแบบรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขเข้าใจปะการรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขตอนพี่อ่านประโยคนี้พี่ว่ามันยังไงวะก็ไม่ได้เกลียดตัวเองนี่หว่าอะไรเงี้ยแต่พอมองย้อนกลับไปเว้ยพี่รักตัวเองแบบมีเงื่อนไขพี่จะรู้สึกภูมิใจหรือพี่จะรู้สึก ดีมากๆก็ต่อเมื่อพี่ ทำอะไรบางอย่างสำเร็จคือมันอย่างเนี้ยตอนเนี้ยก็คือสมัยก่อนนะปีที่แล้วถ้าหากว่าใครตามพี่มีโครงการหนึ่งคือ pull up แล้วก็จะ pull up แล้วก็บาดเจ็บ pull up แล้วก็บาดเจ็บมันเกิดจากการที่พี่อาจจะไม่ได้รักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขพี่จะรักตัวเองก็ต่อเมื่อฉันสามารถ pull up ได้ฉันจะเป็นคนเก่งและฉันจะรักตัวเองมากขึ้น ซึ่งมันเป็นการตั้งเงื่อนไขที่สวนทางแล้วในเล่มนี้เขาบอกว่ามันไม่ดีเราควรจะต้องรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขก็คือฉันรักตัวฉันที่เป็นแบบเนี้ยตอนนี้แต่เพียงแค่ว่าถ้าฉันอยากจะดีขึ้นฉันก็คือด้วยความที่ฉันรักตัวเองอ่ะฉันก็อยากจะพาตัวเองให้ดีขึ้นนั่นคือเป็นเงื่อนไขที่ดีกว่าแล้วมันทำให้พี่เวฟสามารถ pull up ได้นานขึ้นคือไม่ได้ว่าเก่งขึ้นหรืออะไรนะแต่บาดเจ็บน้อยลงเพราะว่าสมัยก่อนเราขีดเส้นไว้ด้วยจำนวนครั้งที่พี่เวฟ pull up แต่ตอนนี้พอพี่เวฟหันมายอมรับตัวเองแล้วก็รักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขแล้วเนี่ยพูดแล้วก็เขิน มันกลายเป็นว่าพอพี่เริ่มมีอาการเจ็บนิดนึงเกี่ยวกับหัวไหล่ไม่ว่าพี่จะโหนบาร์หรือว่าทำกี่ครั้งอยู่ในเซตนั้นมันจะต้องทำได้เท่าไหร่พี่หยุดทันทีเพื่อให้ตัวเอง ไม่บาดเจ็บแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันเป็นการฝึก ต่อเนื่องที่ค่อนข้าง ยาวนานแล้วไม่บาดเจ็บเลย พี่ก็ อันนี้เป็นอาจจะเป็นประสบการณ์ของพี่เองนะคะ แต่พี่มองว่า บางครั้งหลาย ๆ อย่างเราอาจจะตั้งเงื่อนไขกับตัวเองว่าฉันต้องทำแบบนี้ก่อน ฉันถึงจะแบบมีความสุขหรือว่ารักตัวเอง แต่จริง ๆ แล้วอะถ้าหากว่าเราเอา base การรักตัวเองโดยที่หนึ่งไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราอะมีความสุขกับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากขึ้น แล้วก็มันก็จะพัฒนาเราเห็นผล พี่เว็บเห็นผลจากสิ่งนี้ได้มากขึ้น อันนี้พี่มองว่าอันนี้พี่ประทับใจจากหนังสือเล่มนี้เนาะต่อไปอันที่2ก็คือ เขาบอกว่าให้เราอะพิจารณาอารมณ์ของตัวเอง มันจะคล้ายๆกับเล่ม Manifest ที่เขาบอกว่าให้เปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจใช่ป่ะ อันเนี้ยเขาก็จะพูดในลักษณะแบบนั้นแหละ แต่เขาจะบอกกับเราว่าให้เราระบุให้ได้ว่าตอนนี้อารมณ์เราคืออะไร อย่างพี่แพรวเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกเวลาหงุดหงิดอะอย่างเขาก็จะเรียนรู้เลยว่าเขาจะมีอะไรบางอย่างผิดปกติแน่นอน ก็คือ1เลยอาจจะหิวข้าว2คืออาจจะนอนน้อย3คืออาจจะเหนื่อย4คืออาจจะร้อน ถ้าหากว่าเขาติ๊ก1 2 3 4แล้วเนี่ยอารมณ์เขาก็อาจจะเย็นลง ดังนั้นความโกรธของเขาหรือว่าความหงุดหงิดของเขาในช่วงเวลานั้นอะมันอาจจะไม่ใช่ของจริงเว้ย มันก็เลยสามารถเปลี่ยนให้เขาอะ ไปเป็นขึ้นทางด้านบวกได้ไม่ว่าตอนนั้นเขาจะอารมณ์หงุดหงิดก็คือ1เลยพอเขารู้ว่าเขาหงุดหงิดอะอารมณ์ด้านลบขึ้นความถี่ลบมาแล้ว แฝงตัวในตัวเขาแล้วปุ๊บเขาก็เลยไป1เลยเช็คก่อนว่าหิวน้ำไหมไปกินน้ำเย็นๆหน่อย2ก็คือไปกินข้าวซิกินขนมซิว่าเอ้ยหิวไหม3ก็คือไปดูดิว่าเฮ้ยตอนนี้เขาเกิดความไม่สบายตัวตรงไหนไหมอยากเข้าห้องน้ำไหมอะไรเงี้ยพอเขาติ๊ก1 2 3 4แล้วกลายเป็นว่าเออว่ะจริงๆอ่ะไม่ได้โมโหนะแต่หิวอะไรแบบเนี้ยพี่ก็มองว่ามันก็เปลี่ยนให้เราจากคลื่นความถี่ลบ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 มันกลายเป็นคลื่นความถี่บวกแล้วมันก็กลายเป็นว่าพี่แพรวเขาก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้นมันก็จะไม่ได้ทุกข์นานพี่ก็มองว่าเออว่ะหลายๆครั้งเราอ่ะ หงุดหงิดหรือเรารู้สึกเศร้าหรือเครียดโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดจากอะไรเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจอารมณ์ช่วงเวลานั้นมากพอ ก็ถ้าหากว่าใครมีความรู้สึกหงุดหงิดอะไรเงี้ยลองนั่งกับตัวเองแล้วก็คิดดูซิว่าเราเนี่ยรู้สึกแบบนี้เพราะอะไรทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ถ้าหากว่าเราลองใจเย็นๆในเวลาที่เราหงุดหงิดหรือว่าในเวลาที่เรารู้สึกเฮ้ยทำไมแบบมันแย่อย่างนี้วะลองเขียนดูไอ้เพื่อใช้ free writing ตอนเช้าเขียนดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็จะมองเห็นแล้วมันก็จะแก้ไขได้แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เราเป็นคนที่ เข้าใจเหตุแล้วมันก็จะแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เว็บมองว่าเอ้ยดีเหมือนกันอันสุดท้ายที่พี่เว็บมองว่าเจ๋งมากก็คือเขาบอกให้เราเปรียบเทียบกับตัวเราเองเท่านั้นคือหลายๆครั้งเราเปรียบเทียบกับคนอื่นมันกลายเป็นว่าสนามรบที่เขาทำกับสนามรบที่เราทำมันคนละอันวิธีการพัฒนาของเขากับวิธีการพัฒนาของเรามันไม่เหมือนกันไม่ว่าเขาจะกินยังไงเขาอาจจะมีโค้ชเขาอาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีแบบเขาการที่เราไปเปรียบเทียบแบบนั้นน่ะมันก็กลายเป็นว่าทำให้เราทุกข์หนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าทำไมเขาถึงก้าวไปแบบนั้นได้เราจะคิดว่าเราก็เป็นเหมือนเขาแต่จริงๆเราไม่เหมือนเขานะไม่ว่าเราจะอายุเท่ากันหรือว่าแม้ว่าเกิดวันเดียวกันหรือแม้ว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันมันมีหลายๆเงื่อนไขที่มันไม่เหมือนกันฉะนั้นคุณนักเขียนเขาเลยบอกว่าให้เปรียบเทียบกับตัวเองก็พอไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครหรอกเปรียบเทียบกับคนอื่นมันมีแต่เรื่องที่รู้สึกแย่ถ้าหากว่าเห็นใครดีกว่าจะคล้ายๆกับ Manifest เลยให้ปรบมือให้กับเขา ใน manifest จะแนะนำว่าให้ถามกับตัวเองว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เป็นแบบเขาได้บ้างแต่ในเล่มนี้เขาบอกว่าให้เรากลับมาเปรียบเทียบกับเราในเมื่อวานว่าวันนี้เราทำอะไรได้ไกลกว่าเดิมแล้วบ้างแล้วก็อย่าเพิ่งกดดันตัวเองให้มองว่าหลังจากที่เราทำเดินตามความฝันหรือว่าทำอะไรหลายอย่างมาตั้งนานแล้วเนี่ยให้มองย้อนกลับไปว่าเรามาไกลจากจุดเริ่มต้นของเรามากแค่ไหนแล้วก็พอพี่ก็บอกว่าเออว่ะมันก็เขาเรียกลดความกดดันน้อยลงนะเห็นปะตอนนี้ก็คือ พี่ต้องบอกว่ามีช่วงนึงก็คือไม่กล้าทำคลิปนะเนื่องจากว่าเราไปดูช่องอื่นๆที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวหนังสือการทำคลิปพัฒนาตัวเองเลยเรารู้สึกว่าเรามันช่างอ่อนดอย แล้วก็ ทำอะไรอยู่อะไรคนอื่นเขามีโลมีอะไรไม่มีแล้วก็รู้สึกว่าทำแบบนั้นมันยากพี่มีคลิปแบบนั้นดองไว้เยอะมากที่ต้องมี B-roll มีต้องมีสคริปต์นู่นนี่นั่นมันกลายเป็นว่าทำงานได้ สำหรับพี่นะผลงานมันออกมาได้ช้าเกินกว่าที่พี่จะรอไหว พี่ก็เลยรู้สึกไหนๆก็ไหนๆเราทำตามสไตล์เราแล้วกันเปรียบเทียบกับตัวเราเองดีกว่าอย่างเนี้ยพี่ว่าเปรียบเทียบกับตัวเองว่าถ้าเป็นสมัยก่อนการที่พี่ว่าอยากจะออกมาข้างนอกเนี่ยพี่จะไม่ทำงานเลยเพราะว่าพี่อยากจะออกมาแบบเปิดใจกว้างเรียนรู้ดูโลกกว้างมองความบวกอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยพี่ก็คือเอ้ยพี่อยากออกมาข้างนอกก็จริงแต่พี่คือพยายามหาทางทำงานไปด้วยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ก็ได้คลิปมาเห็นปะเฮ้ยจบ part ที่2แบบเก๋ๆต่อไป part ที่3นะคะเขาบอกว่าบทเรียน จะซ้ำรอยเพื่อทดสอบว่าเราก้าวข้ามมันไปได้จริงไหมคือหลายๆครั้งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ยุติธรรมเลยวะเราเคยเจอเรื่องราวที่มันแบบโคตรแย่เลยทำไมกลับมาเกิดขึ้นซ้ำอีกแล้วคือถ้าหากว่าเรามัวแต่แบบกดด่าตัวเองหรือว่าเรามัวแต่กดด่าโชคชะตาว่าทำไมมันเกิดเรื่องนี้ซ้ำกับเรา มันอาจจะไม่ทำให้เราเติบโตจริงๆฉะนั้นชีวิตอะมันก็จะสร้างบทเรียนหรือว่า อุปสรรคเข้ามาบางทีมันเป็นแค่เรื่องเดิมๆด้วยนะเพื่อให้เราเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้จากคราวที่แล้วที่เราได้พบเจอมาเราสามารถเอามันมาใช้เพื่อก้าวข้ามในปัญหาในรอบนี้ได้ไหมถ้าว่าเราก้าวได้นะ ใดๆก็ตามมันจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วมันก็จะได้เติบโตไปเรียนรู้ปัญหาที่มันยากขึ้นยกตัวอย่างเช่นตอนสมัยที่พี่อย่างที่บอกที่รู้นะพี่เคยเข้าไปอยู่ในวงการที่มันเป็น MLM แล้วก็มีเป็นหนี้อยู่เลย บทเรียนครั้งนั้นทำให้พี่ มีเครื่องมือในการรับมือเวลาใครมาเชิญชวนให้ทำอะไรในแนวนี้หรือว่า มันมีเครื่องมือที่ทำให้พี่อ่านสัญญาละเอียดมากก่อนที่จะเซ็น หลังๆอ่ะมันก็มีแหละหลังจากที่จบคราวนั้นไปใช่ป่ะที่พี่ติดหนี้ไปใช้หนี้หมดแล้วนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว หลังจากนั้นอ่ะก็ไปเจอลักษณะเดียวกันเลยว่าให้เราทำอันนี้ก่อนนะลองเซ็นอันนี้ไม่มีอันนี้อย่างนี้อย่างนี้งู้นพี่อ่านสัญญาทุกบรรทัดอ่านทุกอันจนเข้าใจแม้ว่าจะทำประกันหรือว่าจะทำอะไรก็ตามอ่านทุกอัน มันทำให้พี่รอดจากการอย่างเงี้ยหมกเม็ดว่าถ้าเรายืมเงินอะไรจะเป็นตัวเล็กๆในสัญญาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ตั้งใจปะนี่แต่กลายเป็นว่าเครื่องมือที่พี่เวปเคยติดหนี้รอบนั้นอ่ะมันทำให้พี่เวปสามารถหลบเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้พี่ก่อเกิดเป็นหนี้ก้อนถัดไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแปลว่าบทเรียนคราวนู้นที่เราโหผจญชีวิตต้องใช้หนี้มันทำให้พี่สามารถปฏิเสธหนี้ก้อนถัดไปที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้พี่รอบคอบมากกว่าเดิมในการเซ็นสัญญาคือพี่มองว่าพี่สามารถใช้บทเรียนที่ได้จากการเป็นหนี้ในครั้งนู้นมาปกป้องพี่ในปัจจุบันได้ดีขึ้นอันนี้พี่มองว่าเฮ้ย การเป็นหนี้ตอนนั้นน่ะของพี่ถ้ามัวแต่เจ็บปวดแล้วไม่ได้เรียนรู้อะไรหลังจากนี้อาจจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่กว่าเดิมด้วยเพราะว่าเราไม่ได้อ่านให้ดีพอมันมีการลงทุนที่มันใหญ่ขึ้นเนาะการเซ็นสัญญาการจ้างทำงานอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราป้องกันตัวเองได้ด้วยแล้วก็ทำให้พี่รู้สึกอ่ะพี่สามารถก้าวข้ามผ่าน ความเจ็บปวดในตอนนั้นที่กดดันตัวเองว่าทำไมมันโง่อย่างนี้ก็คือเราฉลาดขึ้นหรือว่าเราไม่ได้ฉลาดขึ้นจนแบบ ไม่มีใครสามารถหลอกเราได้นะเราฉลาดขึ้นที่เราจะไม่ได้เจ็บซ้ำเรื่องเดิมหรือว่าเวลาพี่ไปตามห้างเขาจะมี พนักงานที่เขาจะมาแบบเชิญชวนเข้าไปบูธไปอะไรเงี้ย พี่ได้ทักษะการปฏิเสธอย่างแข็งขันและหนักแน่นมากจากการเป็นหนี้เขาดูหรือว่าการโดนเชิญชวนหรือว่าการไม่กล้าปฏิเสธผู้ใหญ่อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราหนักแน่นมากขึ้นเรารู้สึกว่านี่เป็นสิทธิ์ของเราเราไม่จำเป็นที่ต้องเข้าไปในสิ่งที่เขาเชิญชวนอันนี้พี่ก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนจะชอบมาเดินกับพี่เวลาไปห้างเวลาเจอบูธพวกเนี้ยเขาจะบอกเฮ้ยเว็บ มาอยู่ตรงนี้ดิเราก็จะโอเคพอเขาเริ่มเรียกเราจะปฏิเสธไม่ค่ะเพราะว่าใดๆก็ตามอย่างที่บอกเรามีแนวคิดว่า ถ้าหากว่าเราอะกับเพื่อนเราไม่ได้ต้องการที่จะเข้าไปอยู่ใน ใช้โปรโมชั่นของเขาหรือว่าต้องการรับบริการจากเขาเนี่ยหนึ่งเลยเราไม่เสียเวลาสองก็คือเขาก็ไม่เสียเวลาเหมือนกันที่จะต้องมาเชิญชวนคนที่ต้องไม่สนใจอยู่แล้วให้เข้าไปเขาก็จะได้ไปหาลูกค้าของเขาที่แท้จริงเราไม่ใช่เราแค่ตัดสินใจตรงนี้ว่าโอเคเราแค่ปฏิเสธให้แน่นอนมันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้กลัวมากนักเวลาไปเดินห้างโซนที่เขามีการตั้งบูธหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใดๆก็ตามเราเลือกได้เราปฏิเสธได้และเราก็กล้าที่จะรักษาสิทธิ์ของเรานั่นคือบทเรียนจากที่พี่เคยได้เรียนมาในยุคที่พี่ไปเป็นหนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงว่ะบทเรียนมันจะซ้ำรอยเพื่อทดสอบว่าเราก้าวข้ามมันได้ไหมนะแล้วก็ใน part ที่3ของหนังสือนะคะยังมีอีกหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องเกี่ยวกับว่าชีวิตไม่ได้สู้กับเราเพราะว่าเราอ่อนแอเขาสู้กับเราเพราะว่าเรามีพลังมากกว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นวิธีการพูดกับตัวเองว่าเราจะเข้มแข็งยังไงเราทำยังไงอย่างเงี้ยถ้าหากว่าใครสนใจสามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือ Good Vibes Good Life เลยนะคะก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังสนใจว่าเฮ้ยเราจะอ่านไอ้เล่มนี้ดีไหมถ้าหากว่าฟังโดยภาพรวมคร่าวๆแล้วรู้สึกเอ้ยสนใจลองไปเปิดดูตามร้านหนังสือได้นะว่าในสารบัญมีหัวข้ออะไรที่เราสนใจอีกแล้วก็พี่มองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นอ่านในแนวเรื่องการใช้คลื่นความถี่การดึงดูดกฎแห่งแรงดึงดูดอะไรถ้าหากว่าใครเพิ่งเริ่มอ่านพี่มองว่าเล่มนี้ค่อนข้าง อธิบายแล้วมีเครื่องมือที่เราสามารถปรับใช้ได้จริงนะพอเราอ่านเล่มนี้เสร็จแล้วอาจจะไปอ่านเล่มเก่าก็ได้โอ้สมัยก่อนเขาพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยอันนี้พี่มองว่าเป็น starter ในการใช้เรื่องเกี่ยวกับแรงดึงดูดที่ดีนะจ๊ะโอเคก็ขอให้มีความสุขกับเส้นทางที่เดินเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย นี่เลย <laughs> ยังอยากจะพูดถึงกล้องอยู่เลยว่ามันจะไม่ค่อยเขย่ามากไม่ว่าจะอยู่บนรถเพราะว่าใช้ action cam อย่างที่บอกนะ เป็นยูทูบเบอร์สายอุปกรณ์ ไม่เน้นคอนเทนต์ เน้นซื้ออุปกรณ์อย่างเดียว <laughs>